เรามาต่อกันเลยนะครับ ถ้าใครที่พลาด Honda เอช อาร์ วี ก็มารุ่นพี่อย่าง Honda CR-V คันนี้ได้เลยนะ นี่ คันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวรุ่นท็อปสุดขายถูกสุดด้วยนะครับ คันนี้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เป็นตัวรุ่นท็อปสุดมี Navigator ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับ ปี สองพันสิบสาม สีบรอนซ์เงินสวยๆ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทนะ แบบหัวฉีดรุ่นใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ แต่ใครที่กลัวแบบเอ้ยจะ กินน้ำมันไหมนะครับ อันนี้คือติดแก๊สมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างดีด้วยนะครับ ในราคาเท่าไหร่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ที่สี่ เจ็ดพัน ไม่ใช่ สี่พัน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ หกปี เจ็ดสิบสอง งวด โอเค นี่ คันใหญ่เบิ่มๆนะครับ โคมไฟหน้าก็คือ นี่ใสแจ๋วไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ อ่า พี่ลองพิจารณาดูนะครับ ฟังก์ชัน Option ล้นๆแบบนี้นะ สามแสน นิดๆนะ คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ ไฟตัดหมอกมาให้ครบนะ ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด พร้อมยางเต็มๆนะ ล้อเดิมๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้นะพี่ดู Option คือล้นจริงๆนะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก สามแสนนิดๆนะครับ ถ้ากล้องผมเอียงขออภัยนะ ผมไม่รู้ว่าพื้นเอียงหรือว่ากล้องผมเอียงเนี่ยตอนเนี้ย คันใหญ่นะ ขับเดินทางไกลสบายนะครับ SUV อเนกประสงค์นะครับ หรือจะเป็น พี พี วี นะ เจ็ดที่นั่งก็มีนะครับ นี่ ตัวล้อก็สวยดีครับ ล้อลอยขอบ สิบแปด สวยทุกล้อ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะ ติดฟิล์ม นี่ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม ปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้าด้วย นี่เห็นไหม ดีไหม Option ล้นๆ เดินมาใกล้กุญแจอยู่ใกล้ตัวปลดล็อกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดจากรีโมท อ่า เปิดได้นิดนึงนะครับ มันติด แผงประตูสีดำสวยๆแบบนี้นะ ใครที่พลาด Honda เอช อาร์ วี ก็มาเอาคันนี้ นี่มี soft touch นุ่มๆ หนังสวยๆนะ โอเค เบาะ โอ้โห พี่ดูตัวเบาะ เบาะหนังนะ สวยๆแบบนี้นะฮะ เบาะขนาดใหญ่นั่งสบาย ภายในกว้างมาก แล้วที่สำคัญพี่ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปูพรมอย่างดีเข้ารูป ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ช่องแอร์นะครับ สมบูรณ์หมด แอร์แบ็กครบ คู่มือตัวรถนะ คู่มือนำทางมีหมดนะครับ สมุดรับประกันมีครบนะครับ ระบบถุงลมมีให้ครบนะครับ นี่ มาดูแถวสอง มีช่องใส่ขวดน้ำนะครับ แผงประตูสีดำมีหนังมี soft touch นะครับ พี่ดูนุ่มด้วยนะ กระจก นี่ นี่ นั่งสบายภายในกว้าง กว้างมากพี่คันใหญ่อะนะ เบาะแบ่งพับได้หกสิบสี่สิบนะครับ แล้วมันพับอัตโนมัติด้วยนะ เราแค่กดด้านหลังทีเดียวมันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเองอัตโนมัติ เดี๋ยวกดให้ดูนะ นี่ เบาะนั่งนะครับ ใหญ่มากนะ ภายในกว้างนะครับ พี่ดู กระเป๋าจิงโจ้ไม่หย่อนไม่ย้วยไม่ยานนะ ด้านหลังก็สวยดีนะ แล้วที่สำคัญพี่ดู คนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลย มีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะฮะ เพดานสะอาด นี่ไฟส่องสว่างนะเปิดให้ดู ติดนะครับ นี่สมบูรณ์ รถพร้อมใช้ มีที่พักแขนเท้าแขนรองแก้วน้ำนี่นุ่มด้วยขนาดใหญ่หนังสวยๆแบบนี้นี่ นี่ ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ยางเต็มๆ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบมีหมด ขนาดยาง สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า เดี๋ยวเปิดให้ดู เสากาดคีบฉลาม มีไฟเบรกดวงที่สาม ปัดน้ำฝนออโต้ คิ้ว ฝาท้ายโครเมียม โลโก้โครเมียม โคมไฟใสแจ๋ว เซ็นเซอร์หลังสี่จุด เดี๋ยวเปิดให้ดู มีกล้องมองภาพถอยหลัง เปิดฝาท้ายไฟฟ้า นี่โช้คค้ำแข็งแรงไม่มีเสียงออดแอด นี่ กว้างมากนะครับ รถอะไร ได้ยินเสียงท่อไหม รถอะไรไม่รู้เหยียบดังมากนี่ โอเคนะ มีแผ่นปิดนะบังสายตา ป้องกันคนมาส่องรถมีของ อ่ามีถุงก๊อฟมี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเรามาวางแล้วก็ปิดได้นะบังสายตาได้ถอดออกได้ มาพร้อมกับถังแก๊สโดนัทนะหัวฉีดรุ่นใหม่ประหยัดสุดๆ หมดอายุเดือนเจ็ดปีสองพันสามสิบสองนะครับ ปีนี้สองห้าอีกตั้งเจ็ดปี ใช้กันไปยาวๆแม่แรงอยู่ครบนะแม่แรงก็สวยดี นะบางคันเป็นสนิมโทรมนะแต่นี้ดูใหม่ดูสวย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบ ยางอะไหล่ก็มีให้นะ อ่าเดี๋ยวตอนรับรถเอายางอะไหล่มาใส่ให้นะครับ พับเบาะง่ายๆพับเบาะยังไงพี่ดูนะกดแค่นี้เอง ปึ๊บไป นี่ เห็นไหม ว้าวไหม <laughs> เนี่ยพี่ดูอเนกประสงค์ไหม สมมติมาสามคนมีถุงก๊อฟมีของยาวๆขนของได้สบายมีน้องหมาน้องแมวเขาก็ชอบนะ เดินทางไกลสบายรถคันใหญ่ ขับง่ายเหมือนรถเก๋งนะ มันเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ นะถ้าเราจะพับฝั่งนี้ไม่มีใครนั่งหลังอยากขนของ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้นะ นี่ขนของสบายผมบอกเลย ภายในกว้างมากนะ ไปเที่ยวสายแคมปิ้งนะเที่ยวนอนก็ได้นะครับนอนสองคนกอดกันอุ่นๆนะครับ <laughs> ดีไหม เนี่ยเห็นไหม แล้วมันขับสี่อ่ะนะลุยได้ทุกที่ นะไฟส่องสว่างติดนะครับแล้วก็บังสายตาตัวนี้ผมเอาออกไว้นะ มันสามารถถอดได้นะ เนี่ย เห็นไหมเปิดได้กว้างๆแบบนี้ เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า โคมไฟสวยๆนะ ขับสี่ โฟร์ wheel drive full time สีบรอนซ์เงินสวยๆ ตัวล้อสวยทุกล้อยางเต็มๆได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ลองพิจารณาดู นะครับ นี่ให้ดู แผงประตูสีดำนะ มีหนังมี soft touch อย่างดีนะครับ นี่ทำงานได้ดีสมบูรณ์ ภายในกว้างนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังนะ คนนั่งหลังไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวร้อน ปรึกษาแฟนและครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมออกรถรบกวนโทร อ่ามีลูกก็ถามลูกก่อนนะครับ เนี่ยพ่ออยากได้รถคันนี้โอเคไหมช่วยดูให้หน่อย แม่อยากได้รถคันนี้ลูกช่วยดูให้หน่อยพาไปดูหน่อยได้ไหมนะปรึกษากันให้เรียบร้อยครับ ด้านในเห็นไหม มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยววันรับรถล้างพ่นเคลือบให้ให้ทีนะ นี่ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะ แรงก็ได้นะประหยัดก็ดีเพราะมี หัวฉีดนะ LPG รุ่นใหม่นะครับคอยช่วย นะ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะเวลาขับอยากประหยัดก็กด LPG ไป นะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ครบ วงเล็บรถยังไม่ได้ล้างนะ แต่สภาพสมบูรณ์รถพร้อมใช้ ลองพิจารณาดูนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Option ล้นๆ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส มีให้ครบกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเบาะ ไฟฟ้าทั้งคู่นะ อ่าไฟฟ้าคู่หน้านะครับอย่างเงี้ยได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ อ่าเหมือนมีระบบ cruise control อีกด้วยนะ จัดเต็มนะจอ ดี วี ดี พร้อมกล้องมองภาพถอยหลังมี navigator ด้วย เนี่ยที่ลองดูฟังก์ชัน Option นะคันใหญ่ นะเติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า ในราคา สามสามเก้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้ขนาดเนี้ย ไฟหน้า Projector Xenon โอเค ไปดูภายในกันต่อ อีกหนึ่งอย่างก็คือปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า perfect ไหม นี่ แสงแดดจ้าเหลือเกินเห็นหรือเปล่า นะครับ มี central lock นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า เห็นไหมไม่เห็นเนาะแสงจ้า นี่ระบบแก๊สนะครับ กดตรงนี้เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึง นะรอบนิ่งมากบอกเลยนะ มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน มีระบบ วี เอส เอ ควบคุมการทรงตัวนะป้องกันการลื่นไถล เปิดฝาถังน้ำมัน เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะปูพรมให้ครบ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง นี่ นี่เบาะขนาดใหญ่นั่งสบาย กลับเข้ามาด้านในนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันต่อนะครับ นี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะ แล้วก็โลโก้โครเมียม แอร์แบ็กให้ครบ นี่ บลูทูธรับสายโทรศัพท์ นะดู Option ฟังก์ชันไปนะครับพี่นะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ cruise control นะครับ นี่พี่ดู ไฟหน้า auto เห็นไหม ปัดน้ำฝน auto เกียร์ paddle shift โอ้โห สามแสนนิด ๆ ได้ขนาดนี้พี่ลองพิจารณาดูนะ ปุ่ม push start นี่ เป็นไง จัดเต็ม โอเคไหม นี่ ขนาดไม่มีน้ำช่วยนะ นี่ เห็นไหม โอเค รอบเครื่องยนต์นิ่ง ๆ ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive นะครับ เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะครับ นี่ เป็นไง Option ฟังก์ชัน มี outside สามสิบสอง มีอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ เวลาขับขี่นะ นี่เห็นไหม ตรงกลางเอ่อตะกี้เราอ่า Honda เอช อาร์ วี ใช่ไหม มันจะขึ้น ยี่สิบห้า ห้าสิบ ใช่ไหม คันนี้ สิบ ยี่สิบ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ติดแก๊สเนี่ย อยู่ที่ราวๆ นี่มันขึ้นโชว์ตรงนั้นเลย เก้าจุดห้า ประมาณนั้น มีระยะทางของน้ำมันบอกด้วย พี่เห็นไหม มีบอกหมดนะครับ อ่า พอติดแก๊สปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม กิโลนะต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พอๆกับรถเก๋งเลย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เบื้องต้นนะ นี่ระยะทางของน้ำมันนี่บอกตรงนี้ด้วย บอกหน้าจอตรงนั้นด้วยนะครับ กดได้หมดนะ เนี่ย เห็นไหม โอเค ที่สำคัญขับสี่ครับผม แล้วก็นี่ตรงนี้ ถ้าอยากให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นกดตัวนี้ Econ นี่ กำลังรถจะ drop ลงนะครับนี่เห็นไหมแอร์ลดลงเลยนะครับ อ่าช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นี่ปิด อันนี้น้ำมันเพียวๆ นี่ เห็นไหมรอบนิ่งไหม กดใช้แก๊สด้วย นี่ นิ่งจัดไม่กระดิกเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว นี่ ลองพิจารณาดูครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กระจกข้างออโต้ฝั่งคนขับ มีเซ็นทรัลล็อก นี่ โอเค นะฮะ แล้วก็ จอแสดงผลตรงนั้นนะ กดดูข้อมูลตรงนี้ นี่ เรากดได้ เปลี่ยน เป็นนาฬิกา เปลี่ยนเป็นข้อมูลเพลงก็ได้นะครับ นี่ ระยะทางของน้ำมันก็ได้นะครับ ตามนั้น แล้วจอตรงนี้นะ เป็นจอ ดี วี ดี พร้อม Navigator นะครับ กดดูแมปนะ นี่พี่ดู สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราอยู่ลำลูกกา อันนี้ซอยหนึ่ง ของเราซอยเก้าอันนี้ เห็นไหม กดทัชได้ เนี่ย ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เห็นไหม มันก็ซูมเข้าไป นี่ ซอยเก้า เห็นไหม ซอยเก้าตรงนะครับ อ่า เห็นไหม ให้ดู กล้องมองภาพถอยหลัง เซ็นเซอร์ทำงานนะฮะ ได้ยินเสียงใช่ไหม เนี่ย จอดติดเลย ชิดเลยนะ มันดังแจ้งเตือนเลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะ อยู่ใต้นี้ แล้วคันนี้มีล็อกเทคด้วยนะครับ ผมก้มไปแล้วเห็นตัวนี้ นี่ เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ล็อกเทคขนาดใหญ่นะครับนะด้านล่างดูแข็งแรงดูมั่นคง ป้องกันการขโมยได้อีกนะครับ ไม่ต้องเสียเงินติดเพิ่มนะ เครื่องเสียงนี่เราเล่นเลย อันนี้เป็น ยู เอส บี ของผมเอามาเสียบนะ เพิ่มเสียง อ่ะ ฟังเพลงไปด้วย ตะกี้ผมลืมกดกระจกให้ดูเนาะ นี่กลางออก แล้วก็ปรับเข้า ลง กลางออก ขึ้น ฟังเพลงไปด้วยนะ นี่สมบูรณ์นะ ด้านซ้าย ออก ลง เข้า ขึ้น ออก สมบูรณ์นะครับ นี่ เสียงดีไหม เปลี่ยนเพลง นี่ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลือกปุ่ม
โลกใบนี้
โอเค นี่ อ่ะ อีกเพลงหนึ่งแล้วกัน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ ซี ดี ก็ได้นะ ถ้ามี ซี ดี เอามาใส่ได้ บลูทูธได้ นี่เขาเขียนบลูทูธ โอเค นะ เปลี่ยน นี่บลูทูธนะครับ เชื่อมต่อมือถือได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม สอง เปลี่ยนคลื่นกดค้าง เอาโทษที เอฟ เอ็ม สอง กลับมาก่อน นี่
คิดว่าน่าจะมีแบบแฟนๆ
นี่เปลี่ยนคลื่นกดไปเลย อันนี้คือวิทยุ นี่ เซตไว้แล้วเราก็กดได้นะ นี่ สแกนกดค้าง
Already, right? And Chinese โอเคตอนนี้ปล่อยออกมาทั้ง
โอเค สมบูรณ์ดี
สาม เวอร์ชันแล้วนะคะแต่แค่ว่าเวอร์ชันจีนเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ปล่อยมาก็คือเมื่อวานที่ตรงกับตรุษจีน
ปิดเสียงยังไงล่ะทีเนี้ย <laughs> ปิดเสียงยังไง <laughs> โทษที อ่า ปิดเสียงรถไปเลย โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละครับ ตามนั้นนะครับ Air Auto Duo Zone ด้วยนะ พี่คิดดู สามแสน Option ล้นจัดอะ เนี่ย นะ แยกได้อิสระซ้ายขวา เช่น หน้าหนาวใช่ไหม ไปเที่ยวกัน อากาศหนาว แฟนบอก อุ้ยหนาว นี่ มีฮีตเตอร์ให้ นะ ฝั่งนี้ลมอุ่นๆเลย นี่ ฮีตเตอร์ นี่ เห็นไหม นี่ สามสิบ สามเอ็ด เนี่ย นะฮะ นี่ แยกได้ ฉันร้อน ฉันขอยี่สิบได้ไหม ฉันร้อนมาก นี่ ถ้ากดเท่ากันกดยังไง กด sync นะ เอาลงพื้นด้วย อยากให้เท้าเย็นนะ นี่ เพิ่มไป Air on อยู่แล้วนะครับ นี่ ไล่ฝ้า นี่ ไล่ฝ้าด้านหน้า นี่ อ่า auto ไปเลย นี่ เนี่ย มันปรับเองเลย โอเค ตามนั้นนะครับ เกียร์ เอากุญแจเสียบนะ จอดแปะ เสียบลงไป กดค้างนะ ดึงมาเอ็น ห้ามเหยียบเบรกมือนะครับ ห้ามดึงเบรกมือ นะ เสียงลมแอร์เข้าไหมเข้าขออภัย เดี๋ยวปรับแป๊บนึง นี่ มี power outlet มีช่องวางแก้วน้ำ สามช่องใหญ่ๆ ช่องใส่ของนะ วางกุญแจ กุญแจสวยๆ แล้วก็มีกุญแจล็อกเทคนะครับ อยู่ในซองหนัง ที่พักแขนเท้าแขนขนาดใหญ่นะ เลื่อนได้ อันนี้ผมชอบ เบิ่มเบิ่มนี่ มีช่องวางของเป็นถาดยกออกได้ ข้างในมีช่อง power outlet มีช่อง ยู เอส บี นะ ผมเอา ยู เอส บี มาเสียบ นี่ เสียบตรงนี้ ถอดเลย เดี๋ยวลืม นี่ ถอดเลย อ่ะ แล้วก็เอาถาดมาวางใส่เหมือนเดิม นี่ นี่ เห็นไหม เท้าแขน เดินทางไกลสบาย กระจกมองหลังใสๆ ไฟส่องสว่างติด มีช่องใส่แว่นตา สรุปคันนี้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ EL มี Navigator ขับ สี่ นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ Wheel Drive รุ่นท็อปสุด ขายถูกสุดปี สองพันสิบสาม ในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Option ฟังก์ชั่นล้นๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค้างงวดอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สนใจยังไง รบกวนโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด กริดเสาร์อาทิตย์นี้ร้านเปิดนะครับ นัดเข้ามาดูรถได้เลย